ตั้งแคมป์ Hang Out กันตามประสาเพื่อนสมาชิกชาวปาเจโร่ที่ลานรักแคมป์
Hang out. Let's go.
ในทริปนี้มีเพื่อนสมาชิกชาวปาเจโร่ได้ชักชวนกันมาตั้งแคมป์ Hang Out พบปะกันตามประสาที่ลานรักแคมป์ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยมีขุนเก้ง อดีตประธานชมรม Pajero Club Thailand เป็นผู้นัดหมาย แล้วก็มีคุณปูผจญภัย ศิษย์เพาะช่าง กับพี่ต๋อง ศิษย์เพาะช่าง อีกท่านหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนท่านเคยเป็นรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการโทรทัศน์ของ Grammy Entertainment และในปัจจุบันพี่ต๋องได้เกษียณมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านในจังหวัดลพบุรี เราจะพามาชมบรรยากาศของสถานที่ตั้งแคมป์ในลานรักแคมป์และการตั้งแคมป์เล็กๆของพวกเราในทริปนี้กันนะครับ สำหรับพิกัดและลิงก์ที่เกี่ยวข้องของลานรักแคมป์เราจะทำการนำมาจัดวางไว้ให้ภายใน description ของคลิปนี้แล้วนะครับ ที่ลานรักแคมป์แห่งนี้เป็นสถานที่ตั้งแคมป์ซึ่งมีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มีลานกางเต็นท์ภายในจำนวนมากถึง 24 ลาน ซึ่งในแต่ละลานก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน อย่างเช่น ลานริมน้ำ ลานหญ้า และลานหิน มีโซนลานกว้าง และมีลานเฉพาะสำหรับจัดกิจกรรมอีกด้วย โดยปกติคุณเก้งกับคุณตู่จะมีจุดที่ชอบมาตั้งแคมป์เป็นประจำ แต่ว่าในครั้งนี้ที่ลานรักแคมป์เขามีงานกิจกรรมของกลุ่มสปริงบาร์ที่มาเหมาลานกางเต็นท์สปริงบาร์กันเป็นจำนวนมาก พวกเราจึงต้องทำการสำรวจหาจุดที่จะทำการตั้งแคมป์กันในรอบบริเวณลานกางเต็นท์ส่วนที่เหลือ และเผื่อสถานที่ไว้สำหรับเพื่อนสมาชิกที่จะตามมาอีกด้วย ข้อสำคัญจะต้องอยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำมากนัก ในโซนนี้เป็นบริเวณริมน้ำ แต่เนื่องจากในฤดูกาลนี้ที่เป็นช่วงหน้าแล้ง ในลำธารน้ำจึงมีน้อยมาก ต่างจากในช่วงฤดูที่มีน้ำมาก โซนนี้ก็จะมีผู้คนค่อนข้างแน่นขนัดเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน คุณเก้งขับนำทางพามาดูโซนบนเนินเขาที่เป็นลาน1ถึงลาน4แต่ในบริเวณนี้เขาให้จอดได้เฉพาะลงของเท่านั้น ไม่อนุญาตให้จอดตั้งแคมป์ ซึ่งการตั้งแคมป์พักแรมของพวกเราเป็นแบบ Car Camping ซึ่งมักจะตั้งแคมป์กันอยู่ที่รถ เราจึงต้องทำการสำรวจหาจุดตั้งแคมป์ที่เหมาะกับพวกเรากันต่อไป สำหรับโซนริมน้ำในบริเวณนี้ ถ้ามาตั้งแคมป์จอดนอนเพียงแค่คันเดียว ก็ค่อนข้างเหมาะเป็นอย่างมาก แต่กรณีที่มาตั้งแคมป์กันหลายคัน ก็ยังคงไม่เหมาะสำหรับพวกเรา
ในที่สุดเราก็ได้จุดตั้งแคมป์ที่เป็นลานหญ้า อยู่ใกล้ร้านค้าและห้องน้ำ รวมทั้งจุดต่อพ่วงไฟฟ้าอีกด้วย
ค่ากางเต็นท์พักแรมที่ลานรักแคมป์จะมีอัตราท่านละ 200 บาท คุณแก้งกับคุณตู่พักแรมด้วยเต็นท์หลังคาทรงสามเหลี่ยม ส่วนรถของคุณปู่ได้ทำการดัดแปลงเป็นรถนอนที่สามารถนอนในรถได้ และพี่ต๋องก็กางเต็นท์แบบกางเร็ว แล้วกางเตียงแคมปิ้งนอนในเต็นท์ อากาศที่นี่เย็นสบาย อุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศา
เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ อันนี้เป็นพะแนงเนื้อจาก ทีนี้มันกลัวความสว่าง
สำหรับทริปนี้ได้จบลงด้วยมิตรภาพอันราบรื่น ส่วนบรรยากาศของงานสปริงบาร์เราจะทำการจัดทำขึ้นมาให้รับชมในอีกคลิปหนึ่ง เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมได้จากลิงก์ที่จะนำมาจัดวางเพิ่มเติมไว้ให้ภายในรายละเอียดของคลิปนี้ครับ
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ